อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สุตึกนี่ทาวเวอร์ค่ะ
เย้
อ่าพี่แกงว่าวันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาซ้อมเอ่อกิจกรรมนะคะ สานสัมพันธ์วชบกับคบนะคะ
อ่าฮะ ว้าว งั้นเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปเลย อ่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังซ้อมรำกันอยู่นะคะ อ่า อัน อันนี้ก็คือแดนเซอร์ของเรานะคะ
วีร็อกนะคะ วีร็อก
แฟรี่ เป็นบรรยากาศอ่ะ โทษสังเขปเหรอ อ่าเป็นบรรยากาศเออนิดๆหน่อยๆแล้วกันเออในวันซ้อมวันนี้ก็คือเป็นวันแรกที่คนมาเยอะมากก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ปกติจะมาแค่กลุ่มเรานะคะ วันนี้เพื่อนมาเกือบทุกห้องเลยเพราะว่า
อ่า ใช่แล้วก็
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
เรามี
การเก็บตังค์นั่นเอง
เพราะว่าเรากลุ่มเราได้มาเป็นเหรัญญิกนะคะ เราก็เลย
นี่คือเหตุและยิบคำไหนของเราค่ะ เราก็จะได้เก็บตังค์ช่องเราจะมีตังค์เยอะขึ้น
เราก็เลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนชอบโดดซ้อมไม่มาซ้อมกัน
ใช่ไม่น่ารักเลย
เราก็เลยต้องใช้วิธีการนี้ก็คือเก็บตังค์นะคะ
อ่าแล้วก็แล้วก็คอยดูพัฒนาการของห้องเรานะคะว่าการแสดงวันจริงเนี่ยจะดีขนาดไหน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการซ้อมละคร The Musical ของเรานะคะ บรรยากาศก็ดูได้เลยค่ะตอนนี้ ทุกคนพร้อมมาก พรุ่งนี้ ทุกคนจะได้เห็นการแสดงอัน perfect จะประจักษ์ต่อสายตาทุกๆท่าน
เย้
คือบอกวันนี้ยังไม่ได้เย้
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละครับ รู้เรื่องรู้เรื่องเออ ก็ยังเป็นกล้องหลังเหมือนเดิม
โอ้มันจะถึงการแสดงเราแล้ว ตื่นเต้นมาก เป็นไงเนี่ยตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยอันนี้นะคะเป็นอ่าการแสดงของฝั่งวทวนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นการแสดงของเราแล้ว ตื่นเต้นมากเลย อ่าแล้วก็คอยดูแล้วกันว่าอ่าอ่า ในบนเวทีเนี่ยเราจะทำได้ดีขนาดไหนแล้วกันเออก็คอยดูแล้วกันบ๊ายบาย